เสือก็หมดเหมือนกัน
อ้าวแล้วเจ้ามาบ้านทำไม สวัสดีค่ะ สมร ชาแนลนะคะ สมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะจะทำน้ำ จะตักน้ำเสิร์ฟป้าก่อนนะคะ เอา
ช้าช้า
แก้ว
อยู่เกาหลีแก้วน่ะต้องไปเอาเกาหลี
เร็วๆหนุ่มเขากำลังถามอะไรป้าอยู่ เอาน้ำอะไรให้ป้า น้ำมะตูม
มะตูมป้ากินน้ำมะตูม
ไหนแก้วทำไมแม่เอาเหยือกมาตัก เหยือกน้อยๆแม่ที่ยายล้างไว้น่ะ
นี่แหละเอานี่แหละ
หรือว่ามันก็สีหนึ่ง สีมันก็รวมกัน แล้วเหยือกเลยมันคนละอัน เอาไปส่องป้าสิ ไม่มีฝาปิดใช่ไหมนี่
มีอยู่ในนั้นแหละ
ถ้าระบบหมุนเวียนมันยากในการเช็ค
อืมตักน้ำแข็งกันนิดเดียวเอง
คนเช็คให้บ้าง
เอาไปหาป้าเลย
อ่ะเร็วๆช้า
คนที่เป็นพ่อแต่แบบยุ่งยากทำงานบ้างงานบ้าง เดี๋ยวป้าให้แอดมินป้าเช็คให้ว่าถึงคิวคนไหนคนไหนแล้ว มันจะได้เท่าๆกัน แต่ว่าคนที่รามก็ให้มาบอก บอกกันด้วยจะได้ทั่วถึง
ต้องบอก อืม
แล้วก็
ฟังไว้
เซ็นชื่อแล้วก็นางรำทุกคนเบอร์โทรให้ไว้หรือเปล่า
เร็วเร็ว
ป้าคะน้ำประตู
ไม่เป็นไรค่ะเย็นแล้ว เย็นแล้ว ไม่เป็นไรคุณไม่ค่อยกินน้ำ แม่ก็อาทิตย์ก็เย็นแล้ว
ใครสงสัยแล้วก็ถามป้าเลยเด้อ
ถามไหม
ถามเลย
จริงๆมีหลายเรื่องเออว่าอยากจะพูด
อธิบายเลย
ผ่านกล้อง
แล้วแล้วแล้วแก๊งจำปานี่มีหมุนเวียนไหม
เอ็นปลาไม่เหมือนกับพวกเด็กๆให้โอกาสเด็กๆกับผู้ใหญ่
อ๋อไม่ไม่มันมันไม่ได้ไม่ได้รำครบไง
ไม่เพราะว่ามีเด็กเด็กเด็กที่ไม่ใช่แก๊งจำปาเขาก็อยากจะล่ำไงใช่
อ๋อ เด็กที่ไม่ใช่แก๊งจำปา
เพราะว่ามัน
อยากรำด้วย
ไม่ได้รำหมด
ใช
อยากรำอยากรำด้วย
่
แต่ยังไม่ใช่ตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่
ใช่
เด็กเด็กๆมีเพื่อนทั้งหมดกี่คนนะ
สิบกว่า
ประมาณ สิบแปดสิบเก้าคน
แปดเลยบอก
ใช่
ที่อยากรำ
ที่อยู่ในแก๊งใหญ่
ค่ะ
มันจะมีแก๊งจำปากับ ท่านก็ต้องตั้งอีกทีมทีมหนึ่งก็ได้
เนาะ
อืม
ตั้งเป็นสองชุด
ทำเป็นสองชุดก็ได้เพราะแก๊งจำปาเข้ามาตั้งแต่แรกๆแล้ว
มาถามนะคะ เอฟ ซีเอ
หรือว่า
ให้ให้เข้าใจ
แบ่ง
ใครอยาก
เนาะ
ศูนย์
จะถามก็มาถามเด้อเรื่องร้องเรื่องลำ
แบ่งแบ่งเป็นสองแก๊ง ก็แกงจะปลาชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับ
จริงๆไม่น่าจะมีอะไรถามนะพูดถึงเพราะว่าป้าพูดไปแล้ว
อืม ใช่
ว่าเราจะเข้าใจกันแต่ทำให้เป็นระบบ ถ้าเราไม่ทำเป็นระบบมันก็เพ
ค่ะ
มันก็จะไปแต่ปากเหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ก็จริงๆป้ารู้สักพักหนึ่งแล้วว่าเออใครอยากรำก็รำอะไรอ่ะ ถ้ามันจะพูดมาก็ไม่ค่อยมีผลประโยชน์อะไร ไม่ค่อยมี
ได้ไม่มีสิ
ไม่มีคุณค่าอะไรเลย
ไม่ได้มีเลยแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามันยากถ้าคนว่ามีปัญหาในการเช็ค หรือยูทูบเบอร์ท่านไหน ที่ไม่เข้าใจป้าบอกให้ถามป้าอย่าไปลับหลังกันป้าก็รู้ เอาเนี้ย ถ้ามันยากในการเช็คคนให้เดี๋ยวป้าให้แอดมินป้าเป็นคนเช็คให้ ป้าก็สละเวลาให้ป้าให้เช็คนางรำเลย
ค่ะ
จะได้หมุนเวียนกันถูกต้องเพราะว่าป้าให้เขาปริ้นใบรายชื่อมาให้ทุกคนทุกคนเป็นตารางแต่ละวันแต่ละวันอยู่แล้ว
ค่ะ
ป้าปริ้นมาให้แล้วนะ
ค่ะ
ฮะ
วันวันนี้ห้าคนค่ะ
เย็นนี้ขอสามคน วันนี้ห้าคนวันนี้
ของแอดเบนห้าคนค่ะ
อืม
อืม
อ่าป้าแตนค่ะเขาจำกัดชื่อมา
คนละเท่าไหร่เอาอย่างนี้ เอาจริงป้าถามที่ค่ารำแต่ละคนเท่ากันไหมหรือว่า
ไม่เท่าค่ะป้า
ไม่ไม่เท่ากัน
ทำไมไม่ตั้งมาตรฐานราคาบอก เอฟ ซี ไปเลย
อ่า
งบ
เราเราก็
ไม่ได้ค่ะ
งบงบเขาไม่ได้งบ
ไม่กล้า
มาตรฐานไม่ได้ค่ะป้าเพราะว่าบางคนก็มีเงินน้อยก็ลำสองร้อยก็มี
เขาไม่ได้
หนึ่งร้อยก็มี
ความจริงมาตรฐานตั้งสองร้อยไปเลย
ของค่ารำสองร้อยอยู่แล้วครับ
ไม่บางทีก็ร้อยหนึ่งนะพี่
โอ้
ร้อยหนึ่งก็มี
เอาอย่างที่กี่คน
โอ้โหตกแล้ว
กี่คน
แดดจ้อย
เหมือนเหมือนเขาโอนมาอย่างนี้ประมาณสองพัน
ใช่
นางรำก็ประมาณเจ็ดคนแล้วใช่ไหมก็พันสี่แล้วเหลือหกร้อยก็ผลไม้
ถ้ามันมันถ้ามัน ถ้าเขาเอานางรำใช่ไหมนะเขาเราบอกเป็นชุดเขาหรือเปล่า ทำไมต้องมีเจ็ดคนดิมี่เราคุยกันแล้วใช่เหรอ
ไม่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 ได้ว่าระบุเจ็ดคนคือตามงบบางทีก็ห้าคน
ตามงบ
ระบุห้าบ่ป้าถ้าที่แน่ๆ
อ้าวก็เราบอกห้าสิบห้าสิบสิบห้าไม่ใช่เหรอ
ได้
ต่ำ
ใช่ไหม
ตำนะห้า
ถ้าเขาบอกว่ามาเกินก็คือเราก็ถัวเฉลี่ยไปไง
เจ็ดคน
ให้เขาเลือกเป็นชุดไม่ให้เลือกเป็นคนไง
ตกลงแล้วป้าจะเอาในระบบที่ป้าตั้งไว้ทีละเจ็ด
เดี๋ยวป้าพูดอย่างนี้ก็คนก็จะ
เอาเป็นชุดเลย
นะครับที
ทุก
ใช่ไหม
ละเจ็ด
คนก็จะบอกว่าป้ามหาอำนาจ
ป้า
ไม่ไม่ไม่มันเป็นระเบียบดีแล้วถูกต้องแล้วเป็นระเบียบดี
แต่ว่าป้าปรารถนาเลย ดีไหม ข้างหน้าพูดอย่างนี้ใช่ไหมข้างหลังพูดอย่างนี้หรือเปล่า
ถูกต้อง พูดอย่างนี้เลยเป๊ะๆเลย
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ไม่ใช่ว่าป้าแอบได้ยินมาเลย
เหมือนเหมือนผมได้มาอย่างนั้น
จะโยงกันตรงไหน
ที่เหลือ
ที่ไหนที่เดิมแหละเนาะ
จริงป้าอยากให้ตั้งมาตรฐานเลยราคาขั้นต่ำสองร้อยบาท
จะให้แดดร่มๆสักหน่อยให้มันลงสักหน่อยนะ
อืม
ชัดเจนเอฟซี
ยังเปรี้ยงอยู่
จะได้รู้
สองร้อยบาทก็พัน เจ็ดคนก็พันสี่แล้วหกร้อยก็
ร้อนเกินนะครับ
คนที่ที่รับ
ยังเจ็ดคนอีก บอกให้แจ้งแจ้งแจ้ง
เออห้าใช่ไหม
เอฟ ซี ว่าเป็นชุดเป็นชุด
ห้าใช่ไหม
อืม
ห้าห้าคนก็พันหนึ่งเหลือพันหนึ่งก็ผลไม้พวงมาลัย
ก็เฉลี่ย ใช่ก็แล้วแต่ว่ามีเครื่องไหว้ไหมมีอะไรไหม
มีมีอยู่แล้วครับมันต้องมีอยู่แล้วว่าถูก
ให้ระบุราคาให้ เอฟ ซี ชัดเจนเขาจะได้เข้าใจแล้วมันกระจ่างมันชัดเวลาเขาจ้างรำ จริงๆบางคนเขาอาจจะแบบว่า อยากให้ทุกคนมีรายได้เขาก็จ้างรำเพราะฉะนั้นถัวเฉลี่ยกัน ให้เป็นชุด อย่าเพราะว่าที่จัดตอนนี้คืออย่าไม่อยากให้ใครเอาเปรียบใครไง
ตอนนี้มันก็สื่อสารไปแล้วครับ
มันจะมีคำพูดในการแล้วมันจะแตกแยก
ห้าคนพันหนึ่ง
อ่ะเกลือเจียวเนี่ยเย็นอยู่
รู้สึกมันเป็นมันยังกราว
ห้าห้าคนพันหนึ่งนอกนั้นก็เป็นค่า
อืม
มาลัยกับดอกผลไม้
เอฟ ซี จะได้ส่งมาถูกจะไม่ส่งมาเกิน บางคนส่งมาเกิน
มาเกิน
บางคนจ่ายไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยมันมีหมดไงไป
ครบ
เอฟ ซี ทุกคนก็อาจจะการรายงานป้าก็มี
มีงานอยู่แล้วบางงาน
ใช่ไหม อาจจะเป็น เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนกันแต่ก็เป็น เอฟ ซี ป้า เพราะฉะนั้นบางเรื่องป้ารู้
ตามนั้นนะแม่ใหญ่
เดี๋ยวป้าให้แอดมินจัดให้
ก็ตามนั้นค่ะไม่ได้ยากได้แม่ผู้ใหญ่นะ
รายชื่อของคนรำมีอยู่แล้ว
รายชื่อเดี๋ยวป้าให้แอดมินเป็นคนดูแล
แล้วก็ใครก็อย่ามาพูดลับหลังก็แล้วกันแม่ผู้ใหญ่ได้ยินกระทบหูเยอะ
ใคร
ว่าคนนั้นลำบ่อยนี่โอ้มามาพูดด้วยตนเองเด้อถ้าใครอยากจะฟังเขาถามป้าเลย
เขาไม่อยากให้ทุกคนแตกแยกกันไงอยากให้สามัคคี
อืม แล้วก็บอกว่าเออ
เพราะฉะนั้นถ้าป้าต้องการความสามัคคีป้ามันต้องมีกฎขึ้นมา
แม่แม่ผู้ใหญ่ละตั้งคำถามกันเธอป้าเด้อ
แต่ป้าจะไม่พูดมากเดี๋ยวป้าจะโดนถล่ม
บางคนเขาถามว่าเออทำไมย่าอาชีพลำบ่อยจังอ่ะแม่ผู้ใหญ่จะถามเด้ออันนี้ตอบเพื่อคนอื่นด้วยเพราะว่าเขาถามแม่
เอาตรงๆเนาะ
อันนี้ผ่านไปแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ผู้ใหญ่มา อืม
เพราะว่าเราคุยได้ประชุมกันครั้งหนึ่งแล้ว
ไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้ง
ผมแมนครับไปหน่อย
นะ ถ้าเรื่องยาที่ลำบ่อยนี่ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเราคุยกันครั้งก่อนมันคือจบไปแล้วอันนี้คือครั้งใหม่ป้ามาถามเฉยๆพอดีแม่ผู้ใหญ่พูดเรื่องรำเรื่องรำขึ้นมาก็เลยสอบถามดูว่าการที่เราตั้งกฎขึ้นมาแล้วมันเป็นยังไงผลเป็นยังไง
ข้างหลังไอ้กล้องเต็มแล้วนั่น
แต่แม่ผู้ใหญ่ว่ากลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแสดงว่าที่เราพูดไปก็คือถ้าค่ารับรับรับนี่คือมันใช้ไม่ได้รับรับไปพอผ่านๆ
ใช่ รับผ่านผ่าน
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวป้าให้แอดมินป้า
พิมพ์รายชื่อ
เป็นคนเช็ครายชื่อให้ว่าถึงใครถึงใครแล้วจะได้ไม่ลำบากทุกคนอาจจะว่าไม่ว่างบ้างมีทำงานบ้านทำอะไรบ้างมันจะเดี๋ยวให้แอดมินป้าสละเวลาป้าให้แอดมินป้าช่วยตรงนี้
สลับ
เรื่องรำโอเคไหม
เอฟ ซี ที่ฟังอยู่ก็เข้าใจแล้วล่ะ
เพราะว่ารายชื่อเราก็มีมีเบอร์โทรแล้วก็รายตัวรายชื่อหมดแล้วใช่ไหม
นี่
นั่นไง
เอาแล้วแล้วกรณีแก๊งจำปาเป็นยกเว้นไหม
โอเค แก๊งจำปาก็ ถ้าเป็นเด็กๆเราก็ให้โอกาสเด็กๆใช่ค่ะ
ยกเว้นไหมเนาะ ถ้าเขาจ้างก็คือแก๊งจำปาไปเลย
จ้ะ ตามนั้นให้เด็กๆได้มีได้รำไปด้วย
หรือยังไงแม่ อืม
อืมเด็กๆก็ให้
อ่ะ
ใน
แม่
โอกาสหมดทุกคน
ในกรณีของเบนซ์วันนี้จะมีน้องน้ำมนต์เข้าไปหนึ่งคนด้วย
ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
ใน
ก็ให้ตามที่เขาให้ได้นั่นแหละเด็กๆคือเราให้โอกาสเขาเพราะว่าเขาได้รู้จักการทำมา หาหาเลี้ยงชีพตัวเอง
ใช่
แต่การเริ่มต้นเด็กๆค่ะที่ให้เด็กๆคือป้าให้โอกาสหมดคือเขาได้รู้ว่าเขามีตังค์แล้วเขาควรจะเก็บหรือว่ามีตังค์แล้วก็ไปให้พ่อให้แม่ ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ใช้ส่วนหนึ่งก็ให้พ่อให้แม่อะไรให้ให้เขารู้จักคิดไง ก็มันคือทำงานแลกเอา แล้วก็ให้เด็กๆโอกาสเด็กๆผู้ใหญ่จะแยกไหม
ถ้าแก๊งจำปาจริงๆมีสิทธิ์เนาะ
ไม่แย่งค่ะไม่แย่ง
แล้วนอกเหนือที่แก๊งจำปาล่ะ
อืม ก็ลงรายชื่อหมดหรือยัง
ก็ลงไว้แล้ว
จริงๆป้าไม่รู้ว่ามีใครบ้างมาเยอะไหมเด็กๆนะเพราะว่ามันเพิ่มมาเรื่อยๆ
ยูทูบเบอร์ก็เอาใช่ไหมป้ายูทูบเบอร์
แต่ก็ต้องมีระบุนะ
เออชื่อ
ก็เอาใช่ไหมอันนี้นะ
เรา
ชื่อยูทูบเบอร์
ก็ยูทูบเบอร์ก็เหมือนเดิมป้าก็บอกไปแล้วนี่
อืมใครจะรำก็เหมือนเดิมก็ลงชื่อ
คือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งก็คือแต่แต่ว่าติดต่อใครมา
หนึ่งครั้งต้องปนชาวบ้านเข้าไปด้วยแค่นั้นเองจบ
ก็แค่ลงชาวบ้านเข้าไปป้าไม่ได้ห้าม
อืม
แล้วแต่ติดต่อใครมาป้าบอก
รำท่าหน่อย
ยูแอดมินก็ต้องไปไล่ชื่อยูทูบเบอร์อยู่
ก็ไม่ยากก็ยูทูบเบอร์
มันจะไม่ได้ยากหรอกค่ะลุงจิมไม่ได้ยากเลย
ไม่เขามาแจ้งผู้ใหญ่ปั๊บว่ายูทูบเบอร์ช่องไหนรำก็แจ้งเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มามาบอกแอดแอดมินแล้วไม่ก็โทรเบอร์ก็เรามีรายกลุ่มก็ได้รายรายกลุ่มนางรำจะยากอะไร เก่งทั้งนั้นเลยอ่ะรายกลุ่มนางรำก็มี
ใช่
ใช่ไหมก็ไอ้คนที่เขาเป็นๆเดี๋ยวให้แอดมินป้าเป็นคนตัวนำเช็คให้หนึ่งคน มันจะได้เป็นระบบ ไม่งั้นมันก็จะซ้ำซากกันอยู่เพราะว่าป้ามาถามจริงๆป้าไม่รู้หรอกเห็นแม่ผู้ใหญ่คุย เอฟ ซี ลำลำลำเมื่อกี้ก็เลยถามดูว่าเป็นยังไงกฎที่เราตั้งขึ้นมาก็เห็นว่ายังเหมือนกลับเป็นเหมือนเดิม ว่าวันนั้นเห็นบอกเริ่มวันที่สิบเอ็ด ป้าก็เลย
ใช่
ป้าก็ไม่ได้ไปดูอีกไง
สิบเอ็ดก็ทำทำไปแล้ววันนี้มาลำแล้วไม่ได้บอกแม่
โอเค
แล้วใครจะรำก็มาเรื่อยๆก็ไม่ได้บอกก็
ป้าไม่ได้ห้าม
แม่ผู้ใหญ่ก็พูดไปเลยบอกว่า
แต่เพียงแต่ว่าป้าให้รำไม่ให้ซ้ำบ่อย
สรุปแล้วถ้าจะลำเอาออเดอร์เอาออเดอร์มาแจ้งแอดมินป้า
ๆถ้าไม่ผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่แจ้งแอดมินก็ได้ถ้าใครไม่สะดวก
แม่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวตั้งรายกลุ่มขึ้นมาลุงจิมมี่ แล้วก็ให้มีแม่ผู้ใหญ่แล้วก็ใครที่เราตั้งขึ้นมาทำรายกลุ่มถ้าไม่ทันก็แจ้งรายกลุ่มไปเลยแอดมินป้าทำงานตลอดเวลา
ก็ยาชีเด้ตั้งขึ้นมาเลย
ฮะ
แม่ผู้ใหญ่ยาชี
จะอืมก็ทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดแอดมินมาพรุ่งนี้เดี๋ยวทำรายกลุ่มนางรำไว้แล้วก็เบอร์โทรทุกคนต้องมีเบอร์โทรนะ
ก่อน
ใครที่จะรำมีเบอร์โทรไว้ติดต่อ
ชื่อลุงไหม
ถ้ามาไม่ทันก็คือข้ามใช้แบบว่าสลับแทนกันเอา
ถ้าใครมาไม่ทันก็สลับกันเอาเนาะ
คุยกันรอบนึงแล้ว
อ่ะ
อีกหน่อยนึง
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุด
อีกนิดนึงบอก
มีใครถามอีกไหมถามเลยถามเลย
ถามเลยแล้วก็จะถามรับหลัง
เดี๋ยวไปถามข้างหลังมัน
ถามเลยถามเลย
แล้ว
อ่
หนึ่งหนึ่งเพลงใช่ไหมครับป้าแตนต่อต่อหนึ่งชุดนางรำ
แล้วแต่ว่าเขาจะเอากี่เพลงหรอปกติก็เพลงปู่เพลงนึงเหรอแล้วก็เพลงรำ
เดียว
เพลงเดียว
รอบเดียวครับรอบเดียว
ก็แล้วแต่
ถ้าใครอะไรอะไรขัดข้องอะไรก็ถามเลยค่ะถามเลยถามป้าเลย
แล้วก็เรียนราคาตั้งขั้นต่ำไว้ที่คนละ
สองร้อย
ร้อย
โอเคไหม
อ่า
แจ้งแจ้ง เอฟ ซี ไปเลย
เอฟ ซี นะครับฟัง
เพราะว่าแต่ละคน เอฟ ซี ถามมาครั้งก่อนนี่บอกว่าพ่อป้าก็ถามอยู่ว่าขั้นต่ำหรือว่าค่าจ้างแต่ละครั้งนี่เท่าไหร่ทุกคนไม่มีใครตอบป้าเพราะฉะนั้นมีบางคนอาจจะโอนมาเยอะเกินโอนอาจไม่พออะไรพวกนี้เพราะเราไม่แจ้งค่าแรงชัดเจนไง
อืม
โอเค บ่ละบอก
ฟังทันไหม
นี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
คำถามแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้แอดมินป้ามาทำงานแล้วก็เดี๋ยวให้เขาทำวันนี้ก็ลำลำไปตามตามที่แบบนั่นไป
โอเค
บังเอิญนะเนี่ยเห็นไหมผู้ใหญ่พูดเรื่องรำพอดีก็เลยตึกก็เลยถามไปดู
ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดี
ก็ได้ฟังนะครับป้าแตนนะครับจัดระเบียบนะฮะตอนนี้ทีมแอดมินจะช่วยดูแลให้นะครับ
ถ้าหากว่าคนน้อยก็ไม่ต้องจัดอะไร
นี่ นี่นี่มาเกี่ยวกับล่ำจักคนเลยมาฟังนี่
ฟังโลดค่ะมันดี
ไม่เกี่ยวได้ไงลุงจิมมี่ไม่เคยรำได้ไงคะ
จะได้ช่วยกันดู
คนรำ
คุณจิมมี่รำสามรอบเลย
ลุงจิมมี่รำคนเดียวสามรอบ
เลยเมื่อวานนี้ลุงจิมมี่ก็รำบ่อยอยู่นะรำสุด
อะไรไม่ได้
ตอนนี้
ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์สายรำแล้วลุงจิมอ่ะ
คุณอรยา
ลำเนาะ
นั่นแหละ
เพราะนี้แหละครับเดี๋ยวมีการจัดระเบียบใหม่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีคนที่ไม่ได้แจ้งแม่ผู้ใหญ่นะ ตามที่ตามที่
รำสามรอบครั้งก่อนคุยกันไปแล้วไง
ใช่นะครับ
ก็เลยบังเอิญแวะจะเข้าบ้านพอดีพอดีเห็นจะพูดเรื่องราวก็เลยถามว่าเป็นยังไงที่เราตั้งขึ้น
ครับ
ถ้ามันเหลวเปลี่ยนแล้วก็ ถ้ามัน
ดีนะดีนะ
หาคนเช็คไม่เป็นไรแอดมินป้าเช็ค
ก็ให้เป็นระเบียบนะครับ
คนละเยอะบางทีเป็นร้อยมันเลยไปมาเยอะได้เยอะนะถ้าไม่จัดระบบระเบียบไม่เป็นอะไร
สำหรับท่านไหนที่อยากจะรำนะครับก็ไปลงทะเบียนนะฮะไว้นะครับ ลงทะเบียนนางรำ
ป้าจดรายชื่อหมดเลยใช่ไหม
ครับ
แม่เบอร์
ที่บ้านก็ยังไม่จบ
แต่ละอ๋อเราไม่ใช่ว่าเน้นเป็นร้อยนะพูดถึงว่านางรำที่เรารำประจำประจำก่อนแรก
ครับ
อืมได้
นอกจาก เอฟ ซี เป็นร้อยเราค่อยจัดหาเพิ่ม
ถ้าเป็นร้อยแม่ผู้ใหญ่ก็เอายูทูบเบอร์เพิ่ม
ใช่
เมื่อกี้นี่
ตอนนั้นก็คือเน้นประจำที่เขารำกันประจำก่อนเน้นๆที่เขามีชุดมีอะไรเนี่ย
นั่นตอนหน้าไม่มีใครถามแล้วมาถามแม่ผู้ใหญ่ทีหลังแล้วแม่ผู้ใหญ่จะจัดให้
ป้ามี
คราวหน้า
หูทิพย์
อืม
ป้ามี
ต่อไปแล้วแม่ผู้ใหญ่ก็จะจัดให้พวกที่ถามแม่ใหญ่แล้วต่อไป
เอฟ ซี ทุกคนก็คือ เอฟ ซี ป้าเหมือนกัน
อืม
ป้าก็รักอย่าลืมคลิปลับนะ ป้าคน
นี่ป้าแตนมีคลิปลับนะฮะ
โอ้
มีคลิปลับ
อันนี้ฟรีไหมไอศครีมอ่ะ
ฟรีฟรีไปกินเลย
ไอศครีมฟรีบ่ลุง ไอศครีมฟรีบ่
ครับมาเลย
โอเคนะฮะของฟรีต้องไม่พลาดนะฮะไม่เสียสิทธิ์แน่นอนใครเลี้ยงไอศครีมไม่รู้
อ่าคุณเอ็มอะไรนะ
เอ็มเดอร์บ่
เอ็มเดอร์
อ๋อเอ็มเดอร์เลี้ยงไอศครีม เจ้าคุณได้กี่อันไปกี่อันแล้ว
คุณจะเอากี่อัน
เจ้าคุณเอาไปกี่อันนะ
ไม่ใส่ถั่วใส่นมไหม
พี่เสือใส่ถั่ว
ใส่นมไหม มันมีช้อนอยู่เนี่ย
นี่ช้อนอยู่นี่
ก็เลยช้อนอ่ะ
ถั่วหมดแล้วไม่มีถั่ว
ไม่มี
ถั่วหมดแล้วเพราะเย็นแล้ว
เอาเลย
ไปรับน้ำกันต่อนะเจ้าคุณ
ครับตักให้ใหม่ เอาไม่เกี่ยวกินไอติมแล้วบอก
โอ้เอาน้ำมาให้พ่อค้าไอติมน้ำเนาะ มาดามไปเอาบ่
เอา
โอ้มาดามคนงามนะมาดามคนงามไปเอาน้ำมาให้ อ่าพ่อค้าไอติมนะฮะวันนี้นะน่ารักมาก
มาแล้ว
มารับไอติม <laughs> มารับน้ำเด้อมารับน้ำเด้อ มาตูมกับกระเจี๊ยบนะฮะ
ตอนนี้นะคะรีอาร์กำลังจะที่ในการที่จะบอกเงิน
เอฟ ซี ช่างพงครับ เอฟ ซี ช่างพง
เลี้ยงวันเกิดช่างพง
เลี้ยงช่างช่างพงด้วยเลี้ยงเลี้ยงลุงย้อนหลังด้วย
อะไรนะฮะเราก็มาลุ้นเยี่ยวเหนียวไปด้วยกันนะฮะว่ามันคืออะไร
นะคะ
ตอนนี้ก็วางแผนนะฮะเขาเรียกว่าจัดระเบียบนะฮะ
วางก่อน
จัดระเบียบการรำนะป้าแตนก็ชี้
หลอดก็มีนะฮะหลอด ได้รับแล้วนะครับอดิศรแฟมิลี่นะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะฮะจากที่ไหนครับ
เอฟ ซี ช่องช่างพงครับผม
ช่องช่างพงนะฮะ
ใส่ สามเสือพาไป
ขอบคุณช่องช่างพงด้วยนะ
ฮะ
เอฟ ซี จากช่องช่างพง
เอฟ ซี ช่างพง เอฟ ซี ช่างพง
วันนี้วันเกิดช่างพง
ครับผม
อ่า
อ้าวไม่มีโอ้ยไม่รู้วันเกิดหรอ
มามาดามอ่ามีอะไรให้ช่างพงไหม
ไม่มีอะไร มีน้ำอะไรบ้าง
อวยพรให้ก็ได้
เอฟ ซี ช่างพงวันนี้ เอฟ ซี ช่างพงเลี้ยงคุณพี่วารุณี
ความในอันประเสริฐนะฮะ
โอ้
พี่วารุณีเลี้ยงนะครับวัน
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงแม่บ้านช่างพงมาแล้วนะฮะ
เกิดช่างพงนะครับ
น้ำมะตูมค่ะ นี่น้ำอะไรคะ คลิปลับไม่มีหรอกนะ
ตอนนี้เราถามหาคลิปลับกันเต็มเลยนะฮะ
อ๋อนึกว่ามาอยู่ในกระปุกกระปิก คลิปลับมา
นี่มาดามคนสวยเอาน้ำไปให้พ่อค้าไอศครีมแล้วนะครับน่ารักมากเลยมาดามนะครับ
ก็ป้าแตน
ขอบคุณพี่วารุณีนะครับ วันนี้พี่วารุณีนะครับ
หาอันนี้เลยนะคะนึกว่าอยู่ในกระปุก
เอฟซีจาก
สวัสดี
กระปิก
ช่างพงนะครับเลี้ยงน้ำนะเนื่องในวัน
วันที่สิบสามสิงหาคม
ในถังน้ำแข็ง
เกิดของช่างพงด้วย
ปัจจยธรรมนะครับ
วันเกิดของลุงด้วยนะผมนะ
มานะครับสวัสดีค่ะคุณอ้วนอุดรสวัสดีรอบสองวันนี้
เจอนะยายสมอนนะ มันแซวกันเล่นนะคะคลิปลับอยู่ที่ยายสมอน
แอดอดิศรนะครับ ครับผมนะฮะ มาดามปิดกระเป๋าด้วยเดี๋ยวของหล่น
กินก่อนกินก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตัว
เมียช่างพงมารับแล้ว เมียช่างพงมารับแล้วนะคะแม่น้องมาต่อยมารับแล้วนะคะ
พี่นัทหันหัว
ขอบคุณค่ะ
พี่วารุณี
คุณวารุณีเนาะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะที่มีน้ำเย็นๆนะคะ
เอฟ ซีช่างพงไอเดียนะครับ
ที่ให้ วันเกิดช่างพงเนาะ
เจาะเจาะ
วันนี้เลี้ยงนะ
เจาะยางนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจาะยางเลยพี่นัท บรรยากาศหน้าบ้านระหว่างเตรียม
สวัสดี
เตรียมโต๊ะนะฮะ
คลิปลับสนั่นโลก ขอบคุณค่ะยายสมอน
พี่พี่นักสู้ สวยมากค่ะมุมนี้
เขาลดหุ่น
ว้าว
มีต้องหูจักมีหูจักคือเดียว
อะไร ไป
จะนำ
ครับทิ้งกล้องผมไว้นะฮะ
จะนำจอ
ตอนนี้
นะครับเอฟ
ระหว่างการจัดโต๊ะนะครับ
ซี ครับผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
ดีนะดีดีมาก
เพื่อมอบความสุขให้กับลุงพลนะฮะ
เห็นชัดดีด้วย ตรงนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ
นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทั้ง สิบแปด ท่านผู้ชมกับอีก หกสิบห้าไลค์นะครับ ของ กล้องนี้ของใครครับ กล้องนี้ของใคร กล้องนี้ครับ ก็ขอเอ่อขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตผู้บรรณาการทางบ้านนะฮะขออยู่ต่ออีกแป๊บนึงนะฮะ
ทั้งสิบแปดท่านผู้ชมกับอีก หกสิบหก ยอดไลค์ณขณะนี้นะครับ ของ คุณสมรชาแนลนะครับก็แล้วก็ขอขอบคุณนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ถ้าผู้บรรณาการไม่อนุญาตก็จะได้กลับเลย
เจ็ดสิบเจ็ด ท่านผู้ชมกับอีกสี่ร้อยแปด
รอเอารอเอาค่าคอมกับเขาก่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ไลค์ของ พี่ของเสือพาไปนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับนะครับผม
ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสนะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
นะครับ เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ
ช่องเรายังเล็กอยู่
นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่นะครับ แม่สมรนะครับ ก็กำลังตักน้ำเลี้ยงยูทูบเบอร์ทุก ๆ ท่านเลยนะครับณตอนนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ก็เข้าเอ่อไปช่วยกันสนับสนุนช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ผมนะครับ เป็นก็เป็นบรรยากาศที่ดูสนุกสนานแล้วเป็นบรรยากาศที่ดูน่าชื่นชมกันนะ กันในวันนี้นะครับ เพราะวันนี้นะครับ มีเรื่องเอ่อเซอร์ไพรส์สำหรับลุงนะครับ ก็คือการ แจก เอ่อ
อร่อยนะน้ำกระเจี๊ยบนะครับ
โบนัส ก้อนใหญ่นะครับหนึ่งแสนบาทให้กับลุงนะครับ ในวันนี้นะครับ
มานะครับเอฟ ซี ทุกท่านนะมากินน้ำกระเจี๊ยบนะครับ
นะครับก็ขอบคุณ
วันเกิดช่างพงนะครับแล้วก็วันเกิดคนย้อนหลัง
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเอฟ ซีทุกท่านนะครับที่มาช่องต้นฮักกกอกนะครับก็ขอยุติ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
รอนะครับ
อ๋อเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมพี่เวนพี่เวนอ่านเกมออกแล้ว
นะครับ มีเรื่องสุดช็อกนะครับสุดเซอร์ไพรส์
ไม่ใหญ่อ๋อรถ รถอ่าไม่ออฟ
อ๋อ หมุนเหรอ
ครับแล้วแต่คุณจะเรียก ได้หมด
ไม่ได้ไป
รถรถเอ่อพี่นัทนี่เดี๋ยวนะเอาเข้าประกอบฉากเลยดีไหม เออ
ไม่เห็นไม่เห็น
<laughs>
นะครับนี่นะครับอ่าอ่าอ่าได้ครับได้ครับ
ประกอบฉาก มีลุงพลอยู่ข้างหลังเลยนะครับ
โอ้นะครับอ๋อครับนี่นะครับไม่ดูแลแล้วนะครับ จัดการ
สวัสดีสามห้า
ให้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
ท่านนะฮะสวัสดีนะครับสายแม่นะรู้เรื่องสวัสดีแอดนะฮะสวัสดีครับ แม่สมรฝากไปก่อน
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องต้นฮักกกอกนะครับ
อันนี้ของใคร
ฮะ
กินเอง
อ้าว
เดี๋ยวเรามีกิจกรรมของรีอานะครับ
เอาไปเหยียบอะไรมาเนี่ย แกงวัว
พี่ต้นขอขอเข้าหน่อย
อ้าวมัน
ได้ไหม
มันแกม
ไม่มันจะได้ไม่มันไม่ได้เลยพี่
นั่นเลย
ถ้าได้ผมให้เลย
พี่แอนขอเข้าหน่อยนี่ของใครจะไป
เพื่อจะนั่งเพื่อจะนั่ง จะนั่ง
นะครับนี่นะครับ
พี่โลมาก
กี่รอบอ่ะ
เดี๋ยวผมผมกติทานั่งแล้วนะครับ
คุณสมัยที่ต่อฝากให้เลยนะครับเหมือนเดิมแล้วขอบคุณนะครับ
ที่ยืนเป็นยังครับเมื่อยแล้ว ตัดตัดหญ้าก็จะปวดขาแล้ว
ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้ณขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศงาน
อ่าพี่
รีอานะครับ
นี่ครับผลิตภัณฑ์ของรีอานะครับอ้าวครับพี่ครับ
จะมีการมอบหนึ่งแสนให้กับลุงพลด้วยนะฮะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะก็
นี่นะครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ
เอฟ ซีหลายท่านก็ลุ้นไปกับลุงด้วยนะฮะว่าจะแสนแตกหรือไม่นะในสุดก็แสนแตกกันได้เมื่อคืนนี้นะฮะ
มาเด้อมาเด้อ
คุณสมัยให้กำลังใจน้องต้นฮักนะครับคนดีครับขอบคุณนะครับคุณ
ซี่บอกว่าไม่ชัดเลย ไม่ชัดบอก
คุณสมัยนะครับ
สวัสดีคุณกาหลงนะครับผมสวัสดีแอดมินบายนะครับสวัสดีคุณมิกนะป้าครูสวัสดียามเย็นครับ
เดี๋ยวถ้าไม่ชัดจะเปลี่ยนเน็ตแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเน็ตแป๊บหนึ่งหมุนแป๊บหนึ่งนะ
มีดอกซากุระนี่ไปด้วยกันเลยนะ
คุณสันติกาภาพชัดดีค่ะน้องเสือนะฮะขอบคุณครับ
นี่ครับ
สวัสดีคุณจ่าทองนะครับคุณการ์ตูนซันนี่รูมภาพหน้าปกพี่เสือขอสวยๆค่ะ
ใครจะเอาน้ำค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับลุงแต่งหล่อมาเลยนะครับตอนนี้นะครับ
น้ำอะไรน้ำมะตูมหรือเปล่า โอเค
บังนะครับบังนะครับ
ใช้อันนี้โอเคไหมสัญญาณชัดไหมคะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นปกใหม่เนาะเดี๋ยวถ่ายปกใหม่สวยๆ
อืม เป็นไงบ้างคะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีนะคะทั้งแปดท่านนะคะสามสิบสอง
นี่ครับผลิตภัณฑ์ลีอาก็กำลังจัด
เปลี่ยนเน็ตใหม่นะคะ
เจ้าหน้าที่ลีอานะครับ ก็กำลังจัด
นะคะโจ้ก็ช่วยตลอดนะ
สถานที่อยู่นะครับ ในขณะนี้นะครับ
ขอบคุณ
นี่นะครับความ
โอ้โหลุงใส่เสื้อสีชมพ
ลุงหล่อมากเลยนะครับ ตอนนี้นะคูรับ
นะคุณประสิทธิ์ตอบมาแล้วนะฮะคุณการ์ตูนส่งให้แล้วค่ะนะครับ
นะคะ อืม
คุณลิซ่านะครับแอดป้าย ว่าลุงถ้าเอาชุดสูงกว่านี้จะดูสวยหรือเปล่านะฮะ
น้ำดอกกระเจี๊ยบหรือน้ำกระเจี๊ยบ
มัน
เออคุณสมัยเป็นวันหนึ่งที่จัดงานดีๆที่
มันรับได้แค่ตรงนี้ครับ ตรงขอบ
สำหรับลุงอีกด้วยนะครับขอบคุณนะครับใช่ครับเป็นวันดีๆนะครับสำหรับลุงนะครับ
ถ้าจะเอาขึ้นอีกต้องตรงต่อ ต่อที่มันสูงขึ้นนะครับ
ก็
ก็จะบัง
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่อง
เป็น
บังพระที่
แอร์แฟมิลี่นะคะ
เรียกว่า
อยู่
ยินดีต้อนรับ
อ่า
ประดับ
ค่ะ
เป็นวันดีของลุงนะครับผม
วันนี้ลุงใส่เสื้อส
ก็ได้แค่นี้ครับ
ี
สีชมบานเย็น
ผมแล้ว
สีเดียวกับอะไรนะดอกดอกซากุระ
สีบานเย็น
ดีใจด้วยนะลุงที่ได้
ซากุระนะครับสีเดียวกับดอกซากุระเลยนะครับณตอนนี้นะครับ
มาแล้ว
วันนี้สวยจริงๆเนาะ
ที่ยินดีกับลุงด้วยนะครับขอบคุณนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เพียรนะครับอ่านแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
เป็นบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ
บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะฮะ
นี่นะครับลุงก็ดื่มน้ำนะดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำก่อนนะครับณขณะนี้นะครับ
ให้หัวใจรัวๆนะ
นี่ลุงบอกว่าลุงเคยใส่เรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้เสื้อตัวนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องอดิศรแฟมิลี่
เดี๋ยวมาเราเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะยูทูบเบอร์ท่านใดนะคะ ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ
นี่นะครับก็เป็นการ
เขาเรียกว่าสีอะไรนะ
สีชมพู
สีบานเย็น
ใช่ใช่สีบานเย็น
อ่ามันไม่ชมพูนะบานเย็น
ครับ นี่นะครับป้าป้าแอนก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับณตอนนี้นะครับ
มาแล้วนะ
นี่นะครับช่องใหญ่อีกหนึ่งช่องนะครับนี่นะครับ
พี่เอสยูสวัสดีค่ะ พี่โมโต้บอกดีใจ นะน้องแอนที่เอากองมาคนดีดีใจไม่กลัว เอ่อแพ้เสมอขอบคุณมาก
เดี๋ยว แสดงว่าเราเลือกลุงสวยแล้ว
อยู่ในกองหน้า โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยให้กำลังใจแอน ตอนนี้แอนก็หมดแรงมากเลยค่ะ
ครับผม
มาถึง
ก็ว่าอยู่นะครับใครมาทำอะไรหลังผม
กองกองหน้าจะนั่งนะคะกองหลังยืนค่ะ
กล้องหลังยืนนะฮะกล้องหลัง
อ๋อกอง กองหน้าบุกเดี่ยวใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่กองหน้าจะนั่งค่ะ
อ๋อกองหน้าจะนั่งกองหลังยืนอ่าได้ครับได้ครับอ๋อจัดไปจัดไปครับ
แอดใต้บ้านลุง
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
สี่ท่านนะครับ
ใครมาก่อนนั่งหน้าใครมาหลังใครมาช้ายืนหลังค่ะ
ใครมาก่อนได้นั่งหน้าใครมาช้าได้ยืนหลังนะครับณตอนนี้นะครับ โอ้ยน้อยใจน้อยใจนะครับณตอนนี้นะครับก็คุณสมัยเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับ น้องต้นฮักนะครับฝากบอกลุงพี่ เอ่อหน่อยว่า เอฟ ซี ทางกทมรักลุงนะครับให้กำลังใจลุงนะครับเออไหนลุงลุงอยู่ไหนครับ
ได้เลยนะคะอย่าลืมซื้อ
ให้กำลังใจลุงด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ฝากบอกให้พี่ด้วยนะครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้เลยนะครับเดี๋ยวให้ลุงมาก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับคุณสมัยนะครับ
ไหนวะอันนี้เหรอ
วันนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบเลยนะคะ ดีใจด้วยที่เจอนะ
นะคะตั้งกล้อง
ค่ะพี่โมโต้
เดี๋ยวรอ เอฟ ซี เข้ามาก่อนนะครับผมเมื่อกี้
ที่ไทยบ้านนอกอยู่ใกล้ๆลอตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้
ดีใจ เจอ ขอบคุณมากค่ะ
บางทีจะได้ขอความช่วยเหลือ
วันนี้พี่รุ้นมากเลยค่ะน้องแอนดีใจด้วยนะคะที่เจอของแล้ว
ใช้อย่างนี้เลยพี่
เคลียร์ได้เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็จะหนึ่งพันไลค์
นี่นะครับขอบคุณครับทั้ง สิบสี่ ท่านผู้ชมกับอีก ห้าสิบห้าไลค์ณขณะนี้นะครับ นะครับผม
ไม่เห็นถึงคิวน้องแอนรำบ้างเลย
ตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มงานนะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ บอกชื่อ
น้องแอนห้ามใส่ตัง
พี่สมาย
นะเดี๋ยวหายไม่ใส่แล้วค่ะเพราะว่าแอนแอน
นะครับ พี่สมายเทสด้วยครับนะครับ
มันโดนไม่รู้ตัวเลย
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านข้อความนะครับ ไปแจกน้ำเสิร์ฟน้ำอยู่นะครับผม
ที่บ้านอยากใส่
นี่นะครับ
คนจะขึ้นใหม่
มีอะไร
สิบห้า
เอาขึ้นใหม่เดี๋ยว
กล่องแดงเขียวกล่องแดง
ก็แล้วแต่ยาย
อาหารว่างตอนมื้อเช้าหนึ่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนก่อนนอนหนึ่งเม็ดเป็นกล่องสีเขียวนะคะ
นี่นะครับไปบอกลุงให้นะครับ
ตัวเองจะ เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองจะ
ระเบิดได้ไหม
ก็หน้าเรียวนะคะ
การเล่นใหญ่นะ
คุณกาโลบอกไม่เจอโฆษณาท่านอื่นเจอโฆษณาไหมครับ คุณพลอยโฟนนะฮะป้าจุ๊กเจอโฆษณาไหมครับ คุณเรนูคุณอรยา
ยายขอลงก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นใหม่
ท่านนะฮะเจอโฆษณาไหมนะฮะแจ้งหน่อย
ขอลงก่อน